สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับเอ่อทหารชั้นผู้น้อยนะครับที่โดนกับระเบิดนะครับของลูกหลานท่าแตงหวายจนขาขาดนะครับเพื่อนๆ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ทำคนไทยเนี่ยแหมแทบจะเดือดดาลกันทั้งประเทศนะครับแต่มันก็คงจะมีประเทศเดียวบนโลกใบนี้แหละครับเพื่อนๆที่ลูกน้องขาขาดแล้วแหม ลูกพี่เนี่ยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ตายแล้วนะครับ มาเยี่ยมเยือนเพื่อสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเองนะครับโหตายเลยไอ้งามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอตาปอนเดี๋ยวบางคนสงสัยเฮ้ยลูกพี่เขามาเยี่ยมมาเยือนสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเองอย่างไรวะไอ้เป๋อไอ้ป่องเอาคุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยนะครับเขามีลูกพี่หลายท่านนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือนะครับเออผู้ที่มีส่วนในการนั่งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะครับบุคคลเหล่านี้นะครับถ้าหากไปโผล่ที่ไหนเนี่ยต้องได้ผลประโยชน์นะครับเพื่อนๆ <laughs> สื่อก็จะเอาไปเล่นข่าว คนที่คลั่งนักการเมืองก็จะไปนั่งอวยนั่งเชียร์ว่าโอ้ยเนี่ยเขาเป็นห่วงทหารชั้นผู้น้อยแต่หารู้ไหมครับเพื่อนๆคนที่จริงใจที่สุดในการไปเยี่ยมไปเยือนทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยนะครับคือคนที่ไม่ได้มีผลประโยชน์ทางด้านการเมืองนะครับเราก็ต้องใช้สมองพิจารณากันเอาเองนะครับว่าใครกันแน่ครับที่ไปเยี่ยมเออทหารชั้นผู้น้อยแล้วมีนัยยะแอบแฝงนะครับใช่คนเดียวกับที่ก่อนหน้านี้หลุดปากนะครับพูดว่าแม่ทัพภาคเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือไม่ครับเพื่อน <laughs> หรือนะครับเพื่อนๆมีการคลิปหลุดแล้วโดนประชาชนชาวบ้านเขาลูมด่าว่าขายชาติอันนี้ต้องให้ประชาชนพิจารณาเองนะครับว่าการโผล่มาของแต่ละบุคคลแต่ละท่านเนี่ยใครกันแน่ที่มันมีนัยยะแอบแฝงนะครับเพื่อนๆคนเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆถ้าหากมันมีความจริงใจกับลูกน้องตามแนวตะเข็บชายแดนจริงๆก่อนหน้านี้ที่มันมีปัญหาน่ะก็คงไม่พูดลอยๆออกมาว่าเป็นกับระเบิดเก่า <laughs> โดยไม่รู้ว่าไปเอาข้อมูลมาจากที่ไหนนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับเพื่อนๆเออพี่ๆทหารเนี่ยเขาออกมาอธิบายแล้วว่ามันเป็นกับระเบิดที่เพิ่งถูกวางใหม่นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ของเก่านะครับและไทยก็ไม่มีไอ้ระเบิดประเภทนี้นะครับ <laughs> โอ้โหตายแล้ว หนักเลยกูคราวนี้นะครับเห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆคนเราถ้าหากรู้จักการพิจารณาวิเคราะห์ให้ดีก็จะไม่มีไอ้พวกคอนเทนต์ต่างๆแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆที่ออกมาบูลลี่ด้อยค่าพี่ๆทหารนะครับทั้งทั้งที่จริงๆแล้วความผิดเนี่ยมันต้องดูให้ชัดเจนว่าใครกันแน่ที่มีอำนาจในการสั่งการอย่างแท้จริงทหารไม่ได้ทำงานโดยลำพังนะครับต้องรอฟังคำสั่งจากลูกพี่และคุณลองคิดสภาพสิครับเพื่อนๆว่าลูกพี่เนี่ยแหมมันก็มีทั้งดีทั้งระยำตำบอนนะครับ โอ้ยงามไส้และถ้าลูกพี่เนี่ยมันจริงใจจริงมันคงไม่มายักหน้ามารใส่พี่สื่อมวลชนที่ก่อนหน้านี้เขาเป็นห่วงนะครับทหารนะครับชั้นผู้น้อยที่ทำงานตามแนวตะเข็บชายแดนถึงกับขั้นสอบถามว่าได้ลงไปดูพื้นที่หรือยังนะครับอยู่ๆนะครับก็ตอบคำถามห้วนๆด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับเพื่อนแถมทำไมรู้ไหมครับนึกว่าจะจบไม่จบนะครับยังเดินไปถามเขาอีกนะครับว่าติดใจอะไรหรือเปล่าตายเลยนะครับไอ้งามไส้ <laughs> อยากเป็น ผู้นำนะครับระดับสูงกลับควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้คิดว่าพ่อตัวเองเนี่ยมีบารมีมากมายนักเหรอมันหมดยุคไปแล้วนะครับบอกก่อนนะครับและนี่ขนาดใช้ปฏิบัติการทั้ง ไอ โอ ส้มและ ไอ โอ แดงปั่นกระแสให้ทหารถูกด่าประชาชนเนี่ยยังแทบไม่กระเทือนเลยนะครับเพราะคนรักชาติเขารู้ครับว่าใครกันแน่ที่มันขายชาติใครกันแน่นะครับที่มันคิดคดทรยศแผ่นดินนะครับถึงกับขั้นมีคลิปหลุดออกมานะครับว่าเอออยากได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวจะจัดให้หมด <laughs> ตายเลยนะครับสงสัยนะครับคงคิดว่าปฏิบัติการ ไอ โอ และก็ไอ้พวกนักวิชาล้นนักวิชาขาดในคอกหมาที่บิดาตัวเองเลี้ยงไว้เนี่ยก็คงจะออกมาปกป้องตัวเองได้นะครับมันถึงทำตัวซ่าครับแล้วพอเกิดปัญหาเป็นยังไงล่ะครับเพื่อนๆเนี่ยแทนที่จะมีมาตรการตอบโต้ก็กลับนิ่งเฉยเพราะอะไรล่ะครับก็ผลประโยชน์ทับซ้อนมันเยอะนะครับไม่งั้นเพื่อนรักเนี่ยมันจะออกมาแฉล่ะครับว่ามีพฤติกรรมอย่างไรใครบ้างที่เข้าไปหลบอยู่อาศัยนะครับบารมีของมันนะครับยกตัวอย่างอย่างคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับแหมไปอยู่ตั้งหลายท่านเลยนะที่ก่อนหน้านี้สร้างปัญหาต้องคดีอาญาแผ่นดินต้องขอหลบหลีภัยไม่ได้ไปอยู่ไหนไกลนะครับแหมก็อยู่แถวแถวประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอดตาโปนจริงๆเนี่ยเรามีมาตรการตอบโต้ประเทศเพื่อนบ้านกรณีทำผิดอนุสัญญาระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างเช่นนะครับการยกเลิกต่อ เอ็ม โอ ยู หรือนะครับยกเลิกการให้สัญชาติกับบุตรหลานที่เป็นพ่อแม่เนี่ยคือต่างด้าวนะครับและเข้ามาอยู่เข้ามาคลอดหรือไม่อนุญาตนะครับให้ประเทศที่มีปัญหาเนี่ยเข้ามารักษาฟรีมาใช้บริการฟรีหรือนะครับการที่จะเอาเงินไปอุดหนุนช่วยเหลือในการสร้างนะครับเออพื้นที่ในการเออพัฒนาศักยภาพฝีมือแรงงานความร่วมมือบ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหรือแม้กระทั่งการผลักดันแรงงานกลับไปให้หมดครับเพื่อนๆแต่นะครับปัญหาเหล่านี้ถูกเพิกเฉยด้วยการปล่อยปละละเลยเพราะผลประโยชน์ทับซ้อนมันเยอะนะครับลำพังแค่ต่อ เอ็ม โอ ยู นะครับเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านอย่างเขมรเนี่ยนะครับเพื่อนก็มีข่าวล่าสุดออกมานะครับว่ามีการสืบเส้นทางการเงินว่ามันมีปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันในอดีตและคุณคิดว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาแล้วครับ โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับถ้าหากจริงใจในการเป็นห่วงลูกน้องจริงๆนะครับเพื่อนๆมีมาตรการตอบโต้เยอะแยะแม้กระทั่งการห้ามนะครับบุตรหลานจากต่างประเทศหรือเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาล้างผลาญงบประมาณภาษีกูด้วยการเดินข้ามฝั่งมาเรียนในฝั่งไทยเห็นไหมล่ะครับเพื่อนคุณเอาภาษาไปสอนมันมันรู้ภาษาเราหมดมันเคลมวัฒนธรรมเราหมดนะครับแต่กลับไม่มีใครสนอกสนใจในการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติการไปเยี่ยมเยือนทหารชั้นผู้น้อยถ้าไม่มีนัยยะแอบแฝงทางการเมืองอันนี้ถือว่าจริงใจครับแต่นะครับบางคนเนี่ยมันไปด้วยเหตุด้วยผลที่มีนัยยะแอบแฝงครับเพื่อนๆ โอ้หนักเลยกูคราวนี้แล้วจะให้ไอ้เป๋อไอ้ป่องไว้ใจคนพวกนี้ได้ยังไงนะครับเพราะไส้ศึกมันไม่ได้อยู่ไกลหรือเลยออกไปจากแนวตะเข็บชายแดนของประเทศครับและมันก็รอคอยนะครับในการที่จะหาจังหวะในการอนุมัติงบประมาณเพื่อหาช่องหาทางนะครับเพื่อจะหาโอกาสในการล้างผลาญงบประมาณภาษีกูนะครับ โอ้หนักเลยกูข่าวนี้ไอโรตาป้อนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากได้คะแนนนิยมนะครับเพื่อนๆมันไม่ยากนะครับแค่จริงใจในการบริหารงานราชการแผ่นดินเท่านั้นเองครับเพื่อนๆไม่ใช่จ้องแต่จะให้ปฏิบัติการ ไอ โอ ไอ อวยหรือสื่อนะครับที่เออเป็นสื่อรับจ้างมานั่งอวยนะครับหรือนักวิชาล้นนักวิชาขาดรับเงินรับทองมานั่งอวยนั่งเชียร์นะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าทุกวันนี้โลกโซเชียลมันแรงนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่า
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
ไอ้แอดมึนไล่เป๋อไอ้ป่องไม่เตือนนะครับ